มาต่อกับด่าน ที่3สีแดง โอ้ สวัสดีท่าน ผู้ชาย อุ้ยทำไมพี่ม่อนเปลี่ยนชื่ออ่ะ
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นใส่ชุดสูท
อ้าวชิบหายแล้ว
ตอนแรกเห็นไปใส่ชุดอวกาศ
สวัสดี part ที่3นะฮะสำหรับด่านที่3นะฮะ ก็คงจะมีแค่3 part 3 part นะเพราะว่า demo มีแค่สามด้านสามด้านนะครับต่อครับต่อครับตอนนี้ น้องเด็ก
น้องเด็ก
เจอน้องเด็กอีกแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ม่อนค่ะ
ดูจากด่านแล้วก็ ใกล้ไปใกล้ไปเดี๋ยว ดูจากด่านนี้ก็เป็นเหมือนแบบ เมื่อกี้ผ่านอะไรมาบ้างผ่านทะเลทรายใช่ไหม
ใช่แล้ว
ทะเลทรายอียิปต์นะครับแล้วก็ ตัดไปที่อวกาศเลยนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ สุดท้ายกลับมาแบบว่า ในบ้านเรา
ในบ้าน
บ้านเรา บ้านเราหรือเปล่าวะ
กลับบ้าน
บ้านใครวะหมายถึงว่าเรา
อันนี้คุณนายนี่คือน้องเด็ก อันนี้คุณชายนี่พี่ม่อน
ไม่ใช่แล้วอารมณ์เหมือนแบบว่าเราแบบ
ไม่ใช่เหรอ
เข้ามาขโมยของแล้วก็ออกไปไม่ได้อะ
เยอะ เดะ โอ้โจรอะไรโจรกระจอกจังเข้ามาแล้วออกไม่ได้
มาดูปริศนาดีกว่านะครับอุ้ยหน้าใครวะเนี่ย
อุ้ย
<laughs> หุ้ย มีตัวเลข
มีสมองมีหัว
หั
อย่างหลอนนะเด็กหยิบลงมาก่อนนะ
วมีตัวเลข ครับ ปิด
เอามาเนี่ยอะไร เฮ้ยมีเลขด้วย
ใช่ใช่มีอุ้ยเยอะเลย
โอ้ หนังสืออ่ะ นี่อะไรเนี่ย
ขอหยิบมาดูก่อนมีอะไร
ค่อย
อุ้ยมันหัว
อุ้ยมีโน้ตด้วย
พี่ม่อน
ถอดได้ด้วยเหรอ
หัวมัน กดตัวเลขได้ด้วย
โอเค แต่รู้สึกว่าหนังสือมันจะเยอะนะห้องเนี่ย อุ้ยอ้าวชิบหายกูทำแจกันตก
อีกแล้ว โอ้ทุกด่านเลย พี่ม่อน
เอ้ยมันสวยดีมันทำมาทำไมก็ไม่รู้เราก็เลยลองรื้อมานะครับ ผมว่ามันจะมี สมบัติอยู่บนนั้นนะ อันนี้ก็ เป็นถ้วยกาแฟ
คุณหญิงรับกาแฟไหมครับ
ครับครับ
ได้เลยครับนี่กับกาแฟร้อนๆ เอาเก้าอี้นั่งมาครับนั่ง
เอาไม่ได้
นั่งครับนั่ง
จะเดิม ดันดัง
นั่งได้เลยครับ
นั่งได้เลยครับ
นั่งนั่งครับ
สีชุดเด็กเข้ากับด่านนี้จริงๆหรอ
ฉี่อะไรอ่ะ
ก็สีแบบ ด่านเมื่อกี้แหละ
อะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่เหมือนกันนี่หว่า
ใช่มันเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเด็กแคปจอ
ไม่เหมือน มันเปลี่ยนตามด่าน
ให้ดู
มองตัวเองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ไม่เห็นตัวเอง
ช้อนไม่เกี่ยว หน้าต่างนี่ไงก็ทุบหน้าต่างดีออกไปได้ ไม่ได้ว่ะไม่ให้ทุบ
มาให้ทุบบอกว่าทุบก็ออกได้แล้วเนาะ
โอ้
โอ้
หมอนข้างรื้อก่อนเราเจอโทเค็นเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ย
มันคือเพลง เห็น
พลังรื้อดู
โอ้พี่ม่อนชอบลือ
รื้อดู
ฮะ
รื้อดูดิ
ดูดู
เนี่ยเรารื้อปุ๊บเจออะไร
เจอจุนแจ
กุญแจครับ โอ้โธ
ว้า
ทำอะไรล่ะไหนขายอะไรล่ะ
ต้องไขหัวใจครับ อยู่ไหน
มันเล่นทั้งวันเลยเว้ย ไข่ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นรหัสลับ
นี่ไงนี่ไง กระดูกดุนเด อ้าวไม่ได้เหรอ เอาแล้วมาเอารูป
อันนี้มันเป็นรหัสต้องหารหัส
มัน แล้วมันเอารูปดุนเดแตะทำไมอ่ะ
กุญแจอันนี้ฮะ
เนี่ยดุนเดที่มันห้อยอย่าง
มันเสียบแล้วเหรอ นี่มันเสียบประตูเปล่า
อุ้ยมี
เฮ้ย
หนังสือแล้วมีเลข
จะเยอะไปไหนหนังสือเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
ไม่เกียดอ่านแล้วนะ
อุ้ยได้หมวกด้วย
อ้าวเอาหมวกเลยครับมาใส่ เดี๋ยวบนหัวเขาก็มีนี่มา
อย่า
ใส่ไอ้น้องเด็กแล้วกัน
ขอบคุณครับ นี่ในหนังสือมีฐานหนังสือมีเลข ในหนังสือมีกุญแจ เก็บไม่ได้
สวมหมวกให้น้องเด็ก
ขอบคุณครับ
อ้าวไปวางบนเลย ไม่ได้ไม่ลง ต้องเป็นปริศนาแน่ๆเลยไอเนี้ย
ไอจุนแจนาฬิกาจุนแจ
มันต้องแบบ
อุ้ยมันเหวี่ยงได้ด้วย
เฮ้ยมันต้องเป็นปริศนาจริงๆ
ว้า อะไรนะ
เอาหมวกออกก่อนขวางว่า มันนี่เลยหมวกมานี่เลย ล่มอ้าวล่มเดี๋ยวต้องเตรียมล่มไว้ข้างนอกฝนตก เลื่อนนี่มันขวาง
ขวางขวาง
ตรงนี้ เลื่อนขวาง นี่ขวางขวาง
ขวาง
ขวาง อันนี้ขวางเนี่ยขวาง เอ๊ะเก้าอี้มาขวาง คนเขาจะทำภารกิจโอ้ขวางหมด ที่ เออ บ้านก็สวยๆขวางหมด
ขวางมดลื้อให้มด
ใช่จะมีโทเค็นนะเก็บไปยัง
เก็บโดเด้น
เฮ้ยนี่คาบอะไรอ่ะ
เฮ้ย หมวก มีโทเค็น
เอาดิไม่มีอะไรแปลว่ามีอะไร
อะไร
ไม่ดูฝามันคุ้นๆมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
เหมือนอะไรอ่ะ
หมุนดูแล้วมันแบบมีจุกมีอะไรอย่างเงี้ยมันนูนๆ
โอ้พี่บอล พี่บอล เด็
ซาลาเปาไม่เคยกิน
กดูนะเด็กดูนะว่าพี่บอลหิวอ่ะใจเย็น
อ่ะหนังสือเปิดบ้างยัง
ยัง
ศึกษาเลยนะศึกษาเลยคนเดียวเลย
มีเลขหนึ่ง
โอ้โคตรเยอะ
หนึ่งสองสามสี่
ก็คือ ไอ้รหัสนี่แหละ เนี่ยกุญแจเนี่ย
1 hour later.
หนึ่งสองสามสี่
ไอ้อุ้มไม่ได้ ไอ้เอาไว้ที่สูง
มีเลขอะไรนะ หนึ่ง เอ้ยอีกแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วพังพัง ไม่เจ้าต้นไม้ โอ้ยเวียนหัว
โอ้พี่ม่อนใจเย็น
ต้นไม้มันถึกจังวะ เยอะ
เด็กได้
เอางี้พี่ว่ามันต้องมีใบตรงนี้นี่ เชื่อไหม
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอาจจะ
เฮ้ย เออ
เออเอาเด็
โอ้ตู้สองอันนี้ยังแกะไม่หมดเลย
นี่เลยไปขายเลยนี่แพงสุดแล้วรูปนี้ฮะเป็นรูป
เจ๊
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อิสโมโกบิน
นิตโดโดดิน
ใช่เป็นผู้คิดค้น
เฮ้ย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 มันลอยได้มันลอยได้
หลอดไฟ หลอดไฟแปดเหลี่ยม อันนี้มาดามเฮง เยงสกุย
ดาดาง แดงดาดุย
ใช่เป็นเมียของ เป็นแม่บ้าน เราเห็นว่าบ้านนี้มันอะ ไหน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  เฮ้ยเท่ว่ะชอบอันนี้มันสวยดี
มันเหมือนตู้เซฟ
มันใช่แหละ
ใช่อ๋อมันไม่เหมือนมันใช่โอเค
มันใช่เลยแหละ
พี่ม่อนเตรียมเปิดไข่ตู้นะ เริ่มจาก
อันไหน
เริ่มจาก
เอ้าหัวไปไหนแล้วล่ะหัว
ทางซ้าย
ทางซ้ายฮะ เลขอะไรเอ่ย
เดี๋ยวนะสี่
นี่ถนัดเลยผม
อย่า
สี่ก่อนเลยอ่ะ
สี่ แล้วก็สี่
สี่อีกอ๋อจะสี่ไปไหนเนี่ย
เจ็ดสองสามสี่ห้า
สุดท้ายอะไร
แล้วก็เจ็ด
ป้าพ่อยเฮ้ยออกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย น้องเด็กยังเก่งอะครับ
เอ้ย เราได้ดัมใบเดิมเก็บแล้ว
ทำใบมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
อันนี้ใช่เป็นคำใบ้ของฝั่ง ดังใช้
บ้านรกจังวะ
อ่ะพี่ม่อน
แม่บ้านไม่ทำความสะอาดเลยบ้านเนี้ยแม่งไม่ดีเลย
มันมีกี่อันอ่ะ มีอยู่สี่อัน
เนี่ยอย่างรกอะ ทำไมเขาไม่ทำความสะอาดบ้างวะ
โอ้ นั่นชีทำไมไม่ทำ
อยู่กันยังไงวะชีวิตเนี่ย อ่ะ
ถ้าอยู่
โอเคไหน
เด็กเจอคำใบ้มาแค่
แค่
3 อันอันสุดท้ายอาจจะต้อง เดา ใช่
ได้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 
เอาแล้วมาเริ่มกันอันแรก
อันแรก ได้แก่
2
สองครับไป
5เอ้ยไม่ใช่2
เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ สองสองเลยเหรอ
2 ไม่2
อ่ะสอง
9 5
สองแล้วก็เก้าห้า ไล่เลยครับ 7 6 5 4 3 2 1
ไม่ใช่
ไม่ได้
5 9 5 9ไม่ใช่ก็6
295 ถ้า9ไม่ใช่ก็6อ๋อมันกลับหัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
1 2 3 4 5 6
นึกว่าไม่ใช่
8
พี่ม่อนโทษทีพี่ม่อน นี่รหัสตู้เซฟอันนี้
อ๋อมาละตู้เซฟ
มันมีหนึ่งมาเขียน3/3โอเค ตู้เซฟนี่
สวยดี
ยังไม่จุดติก
ปิดให้ด้วยปิดไฟให้ด้วย อ๋อตู้เซฟ
ใช่
มันเลย
เหมือนเดิม
2อะไร
2 2 9 5อุ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวนะมันตั้งยังไงเนี่ย
ไม่ 9ก็6 อ่ะ
มันต้องกดก่อนเหรอ2 9 5
เฮ้
อุ้ย
ย
อุ้ย มาแล้วจ้า
ได้แล้วได้ล็อกเก็ต รูปหัวใจ
โทเค็น
มีโทเก้น อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นโน้ต
ปริศนา ปริศนาการ์ตูนก้าวเดี๋ยวดูหนังสือก่อน
เย้ย
โอ้โหแม่ง
กดอะไรได้อีก
อีกแล้ว
ไม่มีหรอก
เรียบร้อยหนังสือ น่าจะ
โอเคต่อไปมาดูด็อกเด็ด
ขายไม่ได้ราคาหรอก ต้องขโมยแว่นนี่ขโมยนี้ไป
เลิฟ
ขโมยแว่นขโมยแว่น
วิ่ง
เฮ้ยนี่ไงมันใบ้อยู่
ไหนอ่ะ
นี่คอยดูนะโอ้ยอันกลางต้องสวิงสุดแล้วก็อันนี้ก็สวิงแค่
อันกลาง
ครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นไงล่ะครับโอ้โห
เอาว่าดูคำใบ้จากอะไรครับ
สุดยอด นี่ไงนาฬิกานี่ไงเห็นลูกปัดเห็น
อ๋อ
เห็นเข็มไหมมันเป็นกว้างเป็นแคบแล้วก็เป็นอยู่ที่ตรงกลาง
เห็นแล้วครับ มี ได้ IQ test ก็คือ ล็อกอันนี้ล็อกอันขวา
นี่แหละรหัสนี้แหละ
โอเค
เยี่ยมไปเลย
อันดับแรกก็คือให้แยกสิ่งที่แตกจากจำพวก ก็คือเลข2ครับอันที่2เป็นเลข3 2
232หรอที่ได้มา
ใช่
เอาได้เฉย
อ้าวชุมถูกเฉย
2323
แสดงว่าข้อสุดท้าย ตอบ 3ตอบนี้
2323 โอเคครับได้อะไรมา หนังสือทีสี่ฮะ
อู้
วิจัยใจจบของ lobster อะไรวะ
เป็นรูปสมอง
lobster
มันเขาให้ความหมายใน ตัวเลข ในแต่ละส่วนของสมองว่าเป็นอะไรนะฮะ ขอดูเด็กกระดานอันเมื่อกี้อีกรอบ
อืม
น่าจะต้องเรียง เมโลดี้เลขอะไรนะ เลข6ผู้ป่วยเข้าใจท่วงทำนองและภาษาเป็นอย่างดีน่าเสียดายที่การ สรรเสริญของฉันสิ้นถูกลงการรักและชื่อเสียง ไม่น่าจะเน้น ให้ดูแค่ ที่มันเน้นนะ6 3อุ้ยตกใจ6
เป็นไงบ้าง
3 5
ฉันเชื่อใจเธอนะ
6 3 5
เธอกำลัง นวดแป้งนวดลมอยู่
9 10 6 3 5 9 10
นวดลมนวดลม
อันนี้วะ6 3 5 9 10
เฮ้ย ผ่านได้ไงเนี่ย
ถูกเฉย
โอ้
อ๋อมันต้องเรียง
โห
ได้แล้วพี่บอลเปิดไหม
เอาว่า เปิดเลยเปิดเลย
เจ็บ ว้า
โอ้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
จริงๆนี่ใช้เวลาไปนานกันนะแหละ
ใช่ นานพอสมควรด่านนี้
โอเค น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นอยู่
น่าเล่นสนุกสนุก
เล่นได้กี่คนไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวสำหรับ ด่านนี้นะฮะ demo นะครับจบลงแล้วนะด้วยภารกิจ
ครับ
ที่ ซับซ้อนนะน้องเด็กก็แก้ไขไปได้นะต้องก็ตบมือให้น้องเด็กด้วยนะครับ
เย้ ตบมือตบมือ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เย้สุดยอดมากนะครับ
เย้
เขาแบบว่าชำนาญในเรื่องการที่แบบว่า โจรกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ยะ
เขาชำนาญ นะ ดูท่านั่งเขาเห็นหมดเลย
เห็นละว้าย
เห็นหมดเลย
โอ้ยอย่าแอบมองจีโร
บรรยากาศนะบรรยากาศฝน
นี่ไง ไอ้พับกันใหม่ดาบ
ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเด็กๆด้วยนะคะ